ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นตู้ขนาดใหญ่สามระบบ ครับ ก็คือ ตัวนี้ระบบแรกเป็นระบบความร้อนจากแสงแดดนะครับ ถ้ามีแสงแดดเราก็เข็นตู้มาตากแดดได้เลย มันจะใช้ ระบบแสงแดดกระทบกระจกเก็บความร้อนสะสมไว้ในภายในตู้ ภายในตู้ความร้อนจะมากกว่าภายนอกครับ แล้วคือถ้าเราตากสิ่งของไปอ่ะในตู้ครับเนี่ยครับมีการตาก ไอ้ตู้เราจะเป็นตะแกรงสองชั้นนะครับ เป็น ตะแกรงสแตนเลสอย่างดี ครับวางเกรดเกรดสามศูนย์สี่แข็งแรงทนทานขอบเป็นอลูมิเนียมสามารถใช้ทำความสะอาด ได้ล้างทำความสะอาดได้ ใช้กับอาหารได้ ครับ รับน้ำหนักได้นี่ของเรามีอยู่สองชั้นด้วยกัน ครับ เป็นสองชั้น ครับ
เดี๋ยวจะแม่ที่อยู่นะ
พอเอานำสิ่งของที่เราตักเอาใส่ไว้ในถาดเต็มแล้วเราดันเข้าไปนะครับ คือความร้อนมันจะทำให้มีความชื้นลอยขึ้นมา แผงโซลาร์เซลล์จะทำหน้าที่ให้พัดลมดูดความชื้นทำงาน ความชื้นในตู้จะไม่มีเพราะจะดูดความชื้นออกมาครับ ระบบที่สองเป็นระบบความร้อนจาก ฮีเตอร์ลมร้อน ของเราจะมีฮีเตอร์ ลมร้อนอยู่ด้วยกันสามชุดด้วยกันสามท่อครับจะ ฮีเตอร์จะทำความร้อนแล้วผลักดันลมร้อนมาตามท่อครับ ด้านล่างจะมีท่อลมร้อนอยู่สามท่อด้วยกันนะครับ แล้วระบบที่สามเป็นระบบความร้อนจากหลอดไฟด้านบน หลอดไฟด้านบนก็ทำหน้าที่คล้ายๆ ความร้อนจากแสงแดด ครับ ถ้าไม่มีแดดฝนตกกลางคืนเราก็ใช้ระบบสองระบบสามใช้เสียบปลั๊กการทำงาน วิธีใช้งานระบบแรกแล้วก็คือตากแดดปกติ
ตั้งเฉย
ครับ อ่าตั้งเฉยๆพัดลมดูดความชื้นจะทำงานอัตโนมัติเมื่อโดนแสงแดดนะครับมันจะทำงานอยู่
ๆค่ะ
ครับแล้ว ระบบที่สองเป็นระบบ ความร้อนจากฮีเตอร์ลมร้อน คือ ที่การใช้งานก็เราเรียงสิ่งของที่เราตากให้ตะแกรงให้ทั่วหมดแล้วใช่ไหมครับยัดเข้าไป เราก็เสียบปลั๊ก ดันเสียบปลั๊กก่อนเราก็ดันเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บพอดันเบรกเกอร์ขึ้นไฟสถานะสีแดงพร้อมที่จะทำงาน พร้อมกับพัดลมดูดความชื้น ด้านข้างสองตัวจะติดพร้อมกับที่ดันเบรกเกอร์ขึ้น ครับ แล้ว พอดันเบรกเกอร์ขึ้นแล้วพัดลมติดแล้วไฟสีแดงติดแล้วเราปรับอุณหภูมิเท่าที่เราต้องการ อ่าสมมุติเราตักไปตัดไปห้าสิบองศา ฮีตเตอร์จะทำงานจะผลักดันลมร้อนออกมาทางท่อด้านใต้สามท่อ พร้อมกับไฟสถานะสีฟ้า โชว์แสดงผลว่าฮีตเตอร์กำลังทำงานครับ อ่าตัวนี้มันจะทำอุณหภูมิ ให้ภายในตู้ได้อุณหภูมิเท่าที่เราตั้งไว้ เราตั้งไว้ห้าสิบองศาครับไอถ้าอุณหภูมิภายในตู้ได้ห้าสิบองศา ตัวฮีตเตอร์ลมร้อนจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ ไฟสีฟ้าก็จะดับลงไปด้วย ตัวฮีตเตอร์ก็จะดับ แต่ถ้าภายในตู้อุณหภูมิลดลงมาเรื่อยๆ ต่ำกว่าห้าสิบองศาที่เราตั้งไว้ ตัวฮีตเตอร์จะกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งตัวนี้จะไม่ทำงานตลอดเวลา แต่พัดลมดูดความชื้นจะดูดความชื้นตลอดเวลา เพราะมันจะมีความชื้นออกมาตลอดเวลา มันจะทำให้แห้งไว แล้วระบบที่สาม เป็นระบบความร้อนจากหลอดไฟด้านบน ตัวนี้ เราจะทำงานได้ต่อเมื่อเราดันเบรกเกอร์เหมือนกันพอเราดันเบรกเกอร์แล้วไฟสถานะสีแดงทำงานพัดลมดูดความชื้นสองตัวทำงาน เราก็ปรับสวิตช์ไว้ที่ on ได้เลย หลอดไฟทั้งสิบหลอดด้านบนจะติด ตลอดเวลา
แล้วอุณหภูมิต้องตั้งไหม
อุณหภูมิไม่ต้องตั้ง ถ้าเราจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราใช้
พอตอนปิดเราก็สับเบรกเกอร์ลงสับอุณหภูมิให้เหลือเท่าเดิม ให้เหลือศูนย์
อ่าครับ เราเราจะใช้ใช้ลมร้อนไอฮีเตอร์ลมร้อนคู่กับหลอดไฟก็ได้ หรือใช้หลอดไฟอย่างเดียวใช้ลมร้อนอย่างเดียวก็ได้
ค่ะ
อ่าเนี่ยครับ ตอนนี้เราใช้คู่กัน อุณหภูมิภายในตู้มันได้ห้าสิบองศาละมันตัดการทำงานไปละ เห็นป่ะไฟไฟสีฟ้าดับไปละ
อันนี้ไว้
อันนี้เราเปิดไว้ตลอดเวลา ตัวนี้จะไม่ดับ หลอดไฟจะไม่ดับ ถ้าเราใช้หลอดไฟอย่างเดียวเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือไว้เปิดหลอดไฟ
อันนี้ไม่ได้เปิดหลอดไฟอย่างเดียว หลอดไฟจะติดตลอดเวลาเมื่อเราเปิดปิด
อ่า อ่า
แต่นี้มันจะควบคุมอุณหภูมิตัวนี้ของตัวฮีเตอร์ลมร้อน
อ่า
ครับ
ถ้าเราใช้หลอดไฟอย่างเดียว อันนี้ก็ปิด
ปิดครับ แต่ถ้าเราใช้อันนี้อย่างเดียวหลอดไฟเราก็ไม่ต้องเปิด
ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้สองอย่างเราก็เปิดคู่ๆไปเลยหลอดไฟแต่หลอดไฟจะไม่ตัดนะ
ค่ะ
หลอดไฟจะติดตลอดเวลา
ค่ะ
แม่
ครับ
แม่
ครับ
หรือหนู
เบรกเกอร์